สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวลัคนาราศีธนูทุกท่าน ชาวลัคนาราศีธนูคือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 16 ธันวาคมถึง 14 มกราคม การงานชาวลัคนาราศีธนูนะคะ ท่านโดดเด่นมากเลยนะคะ ในช่วงเดือนพฤศจิกายนนี้ มีผู้ใหญ่ผู้หลักผู้ใหญ่คอยที่ช่วยเหลือ หนุนนำดวงชะตาของท่านก็คือผลักดันทุกอย่างเลยนะคะ คิดอยากทำอะไรทำไปเลยค่ะ ประสบความสำเร็จอย่างแน่นอนนะคะ ชาวลัคนาราศีธนูขอเอาใจช่วยนะคะ เกี่ยวกับเรื่องการงานในเดือนนี้ค่ะ การเงินค่ะชาวลัคนาราศีธนูการเงินของท่านอยู่ในเกณฑ์ที่ดีมากเลยนะคะ ท่าน ต้องการที่จะกู้ยืมเงินเพื่อการลงทุนโอกาสมาแล้วค่ะ จัดการเลยนะคะทำธุรกรรมทางด้านการเงินเลย ท่านมีโอกาสที่จะประสบผลสำเร็จค่ะ เตรียมแผนกู้ธนาคารได้เลย เปิดแล้วค่ะ ดวงเปิดแล้วนะคะสำหรับการเงินของชาวธนูทั้งหลายนะคะ ความรักค่ะคนโสดมีโอกาสพบเจอคนถูกใจในแวดวงการทำงานนะคะ แต่เป็นคนที่มีหน้ามีตามีฐานะดี แล้วก็พูดง่ายๆผู้ดิบผู้ดีมากเลยนะคะ ชาวลัคนาราศีธนู คนโสดก็ บางครั้งก็ไม่กลัว กลัวกลัวกล้าๆค่ะไม่ใช่ไม่กลัวนะคะกลัวกลัวกล้าๆไม่กล้าว่า คนคนนี้เราจะคบกันไปแล้วก็ยังไงเหมือนก็สูงสักกว่าเราอะไรก็คิดไปโน่นเลยนะคะ ไม่ต้องกลัวเลยนะคะ ถ้าคู่ของเรามาเราก็คบไปเลยนะคะ สานสัมพันธ์ติดต่อกันได้เลยนะคะ เพราะบางคนเนี่ยคู่มาแล้วพอเห็นคู่หน่วยก้านจะคือดีหน่อยนะคะ ไม่กล้าพูดแล้วกลัวนะคะ ไม่ต้องกลัวเลยนะคะเข้าไปพูดไปคุยเรียบร้อยเลยนะคะ จะออกหัวออกก้อยยังไงก็ว่ากันสู้กันสักตั้งหนึ่งนะคะ <laughs> นะคะหมออ้อยเอาใจช่วยนะคะสำหรับคนโสดค่ะ คนมีคู่ค่ะ มีโอกาส ที่ <coughs> จะได้ประกอบธุรกิจบางอย่างกับคนรัก ชาวลัคนาราศีธนูนะคะ ท่านมีโอกาสที่จะได้ประกอบธุรกิจบางอย่างกับคนรักนะคะสำหรับคนมีคู่ ประสบผลสำเร็จได้ดีด้วยค่ะสมมุติว่าท่านจะรวมหุ้นลงทุนกับคู่ครองของท่านนะคะ ก่อนหน้านี้ไม่ประสบผลสำเร็จ ก่อนหน้านี้ไม่คิดจะทำและทำไปก็ไม่ประสบผลสำเร็จค่ะ แต่สำหรับเดือนพฤศจิกายนนี้ฟ้าเปิดนะคะ ลองดูนะคะ ชาวธนูทั้งหลายนะคะ โชคลาภค่ะ ให้ลองเสี่ยงโชคดูนะคะ เอาตัวเลขคู่ครอง หรือเพศตรงข้ามมาเสี่ยงเลยนะคะ คนที่ท่านกำลังคุยกันอยู่เสี่ยงดูนะคะ มีโชคเลยนะคะ เลขของคนที่กำลังคุยกันอยู่อาจจะเป็นกิ๊กหรือเป็นคู่รักของท่านจริงจังอะไรก็แล้วแต่นะคะ ลองเสี่ยงดูนะคะ สุขภาพค่ะ จะเกิดขึ้นช่วงกลางเดือนไปแล้วนะคะ ออกกำลังกายให้เพียงพอนะคะ ทอมซินไทรอยด์ช่องปากสายตา ช่องท้องร้อนในระบบอวัยวะตั้งแต่ใต้สะดือลงไปเตรียมตัวเลยนะคะ ชาวธนูทั้งหลายนะคะ ต้องระวังเรื่องสุขภาพด้วยค่ะข้อควรระวังสำหรับเดือนพฤศจิกายน 2564 2564จะตกเป็นมือที่3โดยไม่รู้ตัวค่ะชาวธนูนะคะอย่าเจ้าชู้ไก่แจ้นะคะเดี๋ยวจะมีปัญหาเกิดขึ้นนะคะมีโอกาสที่จะเป็นหนี้ได้ด้วยค่ะและระวังจะเสียชื่อนะคะชาวธนูแล้วก็โดนแทงข้างหลังขอให้ท่าน ประพฤติตัวนะคะอยู่ในกรอบแห่งความดีงามนะคะเพราะว่าชาวธนูเนี่ยชอบจะแหกกฎแหกข้อในลักษณะที่ถ้าท่านทำอะไรไม่ดีผลตามมาทันทีเหมือนทันตาเห็นเลยนะคะก็เรียกทำอย่างไรได้อย่างนั้นนะคะให้ระวังเสียชื่อและโดนแทงข้างหลังนะให้ท่านประพฤติตนอยู่ในกรอบแห่งความดีเข้าไว้นะคะ ท่านจะประสบความสำเร็จอย่างแน่นอนนะคะก็คือเป็นคนดีอะค่ะและจะประสบความสำเร็จแต่ถ้าไม่ดีเสียชื่อเสียเสียงโดนแทงข้างหลังอะไรอย่างนี้มันก็ไม่คุ้มเสียใช่ไหมคะวิธีทำบุญแก้เคล็ดนะคะเสริมดวงชะตาประจำเดือนพฤศจิกายน 2564 นะคะชาวธนูทั้งหลายให้ชำระหนี้สงฆ์ในวันเสาร์กำลัง10นะคะเวลาท่านจะชำระหนี้สงฆ์เนี่ยไปทำบุญที่วัดให้ทำในวันเสาร์กำลัง10ทำ10 บาทหรือว่าอะไรก็แล้วแต่กำลัง10จะถวายขนมของกับพระภิกษุสงฆ์ก็กำลัง10ถวายหนังสือสวดมนต์ธรรมทานก็กำลัง10ค่ะทำบุญนะคะแล้วก็ให้ถวายหนังสือธรรมะอะค่ะในวันพุธนะคะต้องระบุด้วยนะคะแล้วก็ทำบุญเติมน้ำมันตะเกียงด้วยค่ะหมออ้อยขอฝากคลิป12ราศีในช่อง YouTube ด้วยนะคะช่อง YouTube ของหมออ้อยชื่อมาคุยกันหน่อยหมออ้อยเหงากดไลค์กดแชร์กด Subscribe หมออ้อยติดตามให้หมออ้อยด้วยนะคะช่วงวันเสาร์วันอาทิตย์ทุกสัปดาห์ชมการไลฟ์สดของหมออ้อยดูดวงชะตาฟรีนะคะ1ชั่วโมงเท่านั้นช่วง 19 นาฬิกาถึง 20 นาฬิกา ติดตามกดไลค์กดแชร์ให้หมออ้อยด้วยนะคะเพื่อเป็นกำลังใจให้หมออ้อยได้ทำคลิปในครั้งต่อไปค่ะสุดท้ายนี้หมออ้อยขออวยพรให้ชาวลัคนาราศีธนูทุกท่านผ่านพ้นอุปสรรคทั้งปวงฟ้าหลังฝนนะคะฟ้าหลังฝนย่อมสดใสเสมอสิ่งดีๆจงเกิดขึ้นกับชาว ธนูทุกท่านค่ะสวัสดีค่ะ